รถเมล์โดยสารถือเป็นกิจการขนส่งมวลชนที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นรถขนาดใหญ่คอยทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารตามจุดในเส้นทางที่ได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งก็จะมีการเก็บค่าบริการแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นรถแอร์ก็จะเก็บค่าบริการตามระยะทาง ถ้าไม่มีแอร์ก็จะจ่ายครั้งเดียวนั่งได้ตลอดทั้งสาย หรือบางครั้งเปิดให้ขึ้นฟรีตามช่วงเทศกาลก็มี เรื่องราวจุดเริ่มต้นของรถเมล์โดยสารต้องเล่าเท้าความกลับไปถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ คือหลังจากที่มีการทำสนธิสัญญาค้าขายกับหลายประเทศทำให้ชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเมืองเรามากขึ้น พร้อมกันนั้นก็ได้มีการนำรถที่ลากด้วยม้าเข้ามาใช้งานด้วย